นกประจำถิ่นและนกอพยพหลากหลายชนิดนับหมื่นคู่ทำรังวางไข่บริเวณทุ่งหญ้าและป่าพรุในใจกลางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยในพื้นที่เชื่อมต่อของจังหวัดพัทลุง สงขลา และจังหวัดนครศรีธรรมราช การทำรังวางไข่ของนกจำนวนมากบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญในระดับนานาชาติหรือแรมซาไซต์
นกในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจะนิยมทำรังในป่าราโพนะครับเพราะว่า มันจะช่วยป้องกันทางด้านพวกตัวที่จะ มากินลูกนกโดยเฉพาะพวกงูพวกนี้นกที่เกิดที่นี่นะครับทุ่งหญ้าราโพจะถูกล้อมรอบด้วยระบบนิเวศทุ่งหญ้าทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นนกที่ออกไข่จากทุ่งราโพก็จะต้องไปหากินอยู่ซึ่งมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับก็จะทำให้การเดินทางของแม่นกลูกนกจะไม่ต้องไปไกลมากคือแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ล้อมอยู่รอบ นะครับรวมทั้ง พื้นน้ำที่อยู่รอบๆด้วยทำคลองย่อยต่างๆมีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยตั้งอยู่ทางทิศเหนือของไทยลากูนมีพื้นที่ครอบคลุมอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาและรวมถึงอำเภอชะอวดและอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยพื้นที่ชุ่มน้ำดังกล่าวมีระบบนิเวศที่หลากหลายทั้งบึงน้ำจืดพรุหญ้าพรุเสม็ดสันดอนทรายคลองและเส้นทางน้ำต่างๆทำให้เป็นแหล่งรวมและถิ่นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลายชนิดซึ่งมีความหลากหลายทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์
พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับมีระบบนิเวศย่อยอยู่3ประเภทก็คือ ระบบนิเวศป่าพรุ นะครับระบบนิเวศทุ่งหญ้าและก็ ระบบนิเวศน้ำ ซึ่งความหลากหลายของระบบนิเวศนี้ครับมันจะนำไปสู่ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในแต่ละระบบนิเวศด้วยอันนี้คือความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย
ระบบนิเวศทุ่งหญ้าที่มีความอุดมสมบูรณ์นอกจากเป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของนกเกือบ200ชนิดแล้วผู้คนรอบพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยในทั้ง3จังหวัดได้ใช้เป็นแหล่งเลี้ยงควายปลักมานานเกือบ200ปี ซึ่งการเลี้ยงควายได้ประสานกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยก่อนที่เกษตรเชิงนิเวศวิถีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจะได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกทางการเกษตรเป็นแห่งแรกของประเทศไทยจากองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO เมื่อปลายปี 2565 ที่ผ่านมา ส่วนปลาน้ำจืดขนาดใหญ่หลายชนิด ซึ่งจับได้บริเวณห้วงน้ำของทะเลน้อย ชี้ให้เห็นว่าการทำประมงพื้นบ้านเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผู้คนได้อาศัยความสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิต
ลมนั่นแหละตามป่าโจกป่าอะไรไปนะซึ่งนี่ก็คอยป่าตีนก้าวไปอิบไปตีตีก้าวไปตึงกันอิบตึงจับปลานี่มือตบปลาเลยตีกัดนั่นเลยได้มั่งไม่ได้มั่งก็ปานนั้นเลย <laughs> ไม่แน่นอนเลยว่าได้ไหมหลายคนเลยแต่ไม่อันนี้ไม่ติดตมาจีอะไรมานี่
บ้านทะเลน้อย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ชื่อหมู่บ้านถูกตั้งขึ้นตามภูมิศาสตร์ของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย บ้านเรือนแต่ละหลัง ปลูกชิดติดกัน มีช่องทางเดินเล็กๆ เชื่อมต่อเป็นทางเข้าออก ในแทบทุกหลังคาเรือน จะพบเห็นการจักสานผลิตภัณฑ์กระจูด ซึ่งเก็บเกี่ยวมาจากพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย แล้วแปรรูปเป็นข้าวของเครื่องใช้หลากหลายชนิด สร้างรายได้หล่อเลี้ยงชุมชน เช่นเดียวกับการทำประมงพื้นบ้านและการเลี้ยงควาย
ถ้ามาพัทลุงไม่ถึงเลน้อยคือไม่ใจมาถึงพัทลุง น้องคือคนเลน้อยนี่คือทำมาหากินทำให้เด็กประมงเสร็จแล้วคือกระจูดคือกูชีวิตมาตั้งแต่ทำให้นู่นแหละ ถ้าถามว่ากระจูดนี่มันอยู่มายาวนานแล้วไม่นานแล้ว แล้วเมื่อก่อนน้องตีเราตั้งว่าเต่าเกตอนที่เสด็จพ่อร.9เสียชีวิตเปล่าที่ดำ2 ล้าน ไม่ตึงปีน้องก็ประมาณที่5 เดือนได้ที่ตั้มมันคือจะยอมเป็นที่ดำมันเลย
ผลิตภัณฑ์จากสารกระจูดหลากหลายชนิด ซึ่งมีรูปทรงและสีสันสวยงาม ถูกนำมาวางจำหน่ายบริเวณร้านค้าชุมชนทะเลน้อย ให้นักท่องเที่ยวผู้มาเยือนได้เลือกซื้อในราคาย่อมเยา เช่นเดียวกับของกินของฝากอีกหลายชนิด ซึ่งเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุมชนทะเลน้อย อาทิ ปลาดุกร้า ไข่ปลาทอด โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์จากสารกระจูด ซึ่งได้รับการพัฒนารูปแบบให้มีความทันสมัย สวยงาม เป็นสินค้าชุมชน ซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลก ส่วนชาวบ้านก็มีการรวมกลุ่มกันแปรรูปกระจูด ช่วยยกระดับทั้งรูปลักษณ์และผลิตภัณฑ์ และความสามัคคีในชุมชน
อ๋อนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ต้องเห็นชาวบ้านสานเสื่อกระจูดสานกระเป๋าตากกระจูดย้อมสีต้องเห็นอย่างนั้นตลอดทางนักท่องเที่ยวมาก็แวะตาม ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะลงไปที่ชุมชนเลยไปที่ในครอบครัวแต่ละครอบครัวเลยแล้วก็จะถามสานได้กี่ใบได้กี่ใบราคาเท่าไหร่ก็จะสอบถามนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็จะเข้าไปถึงชุมชนมากเลยแล้วบางทีนักท่องเที่ยวที่มาก็ไม่ได้สั่งตามกลุ่มนะก็สั่งผ่านครอบครัวเลย
ฝูงนกน้ำจำนวนมาก ซึ่งสามารถทำรังวางไข่ ขยายพันธุ์บริเวณทุ่งหญ้า และพรุควนขี้เสียน ซึ่งเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติ บ่งชี้ระบบนิเวศที่โดดเด่นของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงกับวิถีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ซึ่งได้รับการรับรองเป็นมรดกโลกทางการเกษตรแห่งแรกของประเทศไทย บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิถีชีวิตผู้คน ระบบการเกษตร และระบบนิเวศที่พึ่งพาเกื้อกูลกัน เป็นแบบอย่างเชิงพื้นที่ และวิถีชีวิตของผู้คนในจังหวัดพัทลุง ให้เกิดการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน